ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้มาดูสภาพอากาศบ้านเรานะครับ ที่อำเภอโนนสูงครับอ่าฟ้าครึ้มครับ รอบทิศเลยนะครับของอำเภอโนนสูงเราครึ้มยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับก็มีเมฆฝนมานะครับวันที่ 17 พฤษภาคม65 ก็เคลื่อนตัวนะครับในสังเกตการเคลื่อนตัวของเมฆฝนได้ อันนี้บริเวณตำบลใหม่นะครับไปแถวดอนหวายครับวันนี้เช้า17ก็โรงเรียนต่างๆ ก็ทยอยเปิดกันนะครับก็ฝนฟ้าก็ก็ดีครับครับครับตกมาน้ำตรงนี้ก็ก็เพิ่มขึ้นนะครับ น้ำข้างคลองครับฝนฟ้าก็ดีครับ ปีนี้ดีมากมากด้วยนะครับ สวัสดีครับ.